สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง วิธีการที่ชาวต่างชาติเนี่ยลักลอบนำสัตว์ ออกนอกประเทศไทยโดยเครื่องบินอย่างไรนะคะ พอดีวันนี้เห็นข่าวเนี่ยมีออกเรื่องนี้ด้วยนะคะ และดิฉันก็จะมาเล่าเรื่องราวที่ดิฉันรู้มานะคะว่าพวกเขาเนี่ย เอาพวกสัตว์ต่างๆนะคะออกจากประเทศไทยยังไงนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบสิบกว่าปีที่แล้วนะคะไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีทำการโดยวิธีแบบนี้หรือเปล่านะ ชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ดูไบนะคะแล้วก็เดินทางเข้ามาประเทศไทยแบบบ่อยมากนะคะ เกือบเดือนสองเดือนอ่ะก็จะเข้ามาทีหนึ่งแล้วนะคะ เขาเข้ามาทำอะไรคะ คือเขาเนี่ย มาสั่งซื้อพวกอาหารสัตว์จากบริษัทแถวพระรามเก้านะแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศดูไบนะและทีนี้คือก็มีลูกค้าพวกคนรวยในดูไบเนี่ย เขาก็มีออเดอร์นะคะมาสั่งว่าจะซื้อลิงนะคะ แล้วไอ้คนดูไบคนนี้เนี่ย เขาซื้อยังไงนะคะ ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปติดต่อยังไงนะคะคือจะมีผู้หญิงไทยอ่ะนะหรือสามีภรรยานะคะ เอามาส่งเขาที่โรงแรมนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนพวกนี้นะเขาไปเอามาจากที่ลพบุรีกับชลบุรีสองที่นะคะแล้วแต่ว่าใครมีของนะถ้าได้เนี่ยก็จะเอามาส่งนะคะจะเป็นลูกลิงอะค่ะ ตัวหนึ่งก็เจ็ดแปดพันนะคะถึงหนึ่งหมื่นก็แล้วแต่ขนาดของลิงนะหรือว่ายังไงดิฉันก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะดิฉันก็ถามพวกเขานะคะว่าแล้วคุณเอาออกนอกประเทศได้ยังไงเพราะว่าคุณต้องไปขึ้นเครื่องบินใช่ไหมเออเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีวิธีการอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็ไปถามเขานะคะว่าพวกคุณเอาลิงออกนอกประเทศได้ยังไงเพราะว่าคุณต้องเดินทางออกนี่นะ เขาบอกว่าเขาจะมีวิธีการอย่างนี้นะคะปกตินะเขาจะสั่งซื้อเสร็จนะคะแล้วพอก่อนที่เขาจะเดินทางกลับหนึ่งวันเนี่ยเขาก็จะนัดให้คนไทยเนี่ยมาส่งนะมาส่งลิงหรือว่ามาส่งสัตว์อื่นๆที่เขาซื้อไว้นะคะที่โรงแรมนะหลังจากนั้น เขาก็จะเอายานอนหลับเนี่ยไปผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็กรอกให้ลิงอ่ะ กินเข้าไปนะอ่ะพอหลังจากนั้นน่ะลิงก็จะสลบใช่ป่ะ ก็จะหลับไปเลยไม่รู้ตัวนะคะ หลังจากแล้วหลังจากนั้นค่ะพวกนี้ก็จะเดินทางไปที่สนามบินนะคะ คือพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาลิงใส่เข้าไปในกระเป๋าที่ไปผ่านเครื่อง สายพานที่ตรวจเช็คนะคะแต่เขาจะเอาลิงเนี่ยใส่ไว้ติดตัวกับเขาไว้นะคะ โดยรอบแรกนะคะพวกเขาก็จะไปเดินผ่านนะก็จะเอาลิงเนี่ยไปเก็บไว้ข้างนอกก่อนนะคะ แล้วเอาตัวเองเนี่ยไปเดินผ่านเครื่องก่อนนะคะว่าผ่านไหมนะคะถ้าไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดๆเนี่ย เขาก็จะหาข้ออ้างว่าตัวเองเนี่ยลืมของอยู่ข้างนอกนะคะต้องไปเอานะคะ แล้วพอเขาออกไปข้างนอกเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาก็จะเอาลิงเนี่ยมาใส่ไว้ ใต้กางเกงนะคะระหว่างขานะคะคือกางเกงของพวกนี้เนี่ยมันจะหลวมๆไหมคะ นะแล้วหลังจากนั้นคือถึงจะเดินผ่านเครื่องสแกนเข้าไปอีกรอบหนึ่งทีนี้คือคือปลอดภัยไงเพราะว่า ตรวจก็ตรวจไม่เจอแล้วล่ะนะคะ อ่าทีนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะเห็นบอกว่าลูกค้าเนี่ยออเดอร์มาเยอะนะคะต้องซื้อประมาณสามสิบตัวนะคะแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้น่ะเขาก็จ้างคนดูไบค่ะตัวอ้วนๆมากับเขาด้วยคนหนึ่งนะคะ คือนายคนนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะคะแค่มาช่วยเขาขนไอ้ ลิงออกไปก็พอนะคะ แต่ปัญหาของรอบนี้คืออะไรรู้ไหมคะ วันนี้นะก็คือใช้วิธีที่ดิฉันเล่ามาทั้งหมดแหละนะ แต่พอถึงวันเดินทางเนี่ยไอ้สองคนนี้นะคะก่อนที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวไงฮะ พอเที่ยวเสร็จเนี่ยลืมเวลาขึ้นเครื่องนะคะทำให้พลาด เครื่องบินเที่ยวนั้นไปนะคะแล้วลิงล่ะทำไงล่ะนะคะเพราะว่าให้กินยานอนหลับไปแล้วไง ถ้าให้กินอีกเนี่ยเกินขนาดนะคะสุดท้าย ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าพวกนี้ทำยังไงนะคะ คือลิงมันตายอ่ะนะพวกนี้ก็เอาไปทิ้งตามถังขยะต่างๆนะคะ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ น่ากลัวแล้วก็สงสารพวกสัตว์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดิฉันเคยได้ยินมานะคะ จากพวกชาวต่างชาตินะคะที่เขามีอาชีพพวกนี้นะคะ คือบางคนเนี่ยเห็นเข้ามาในเมืองไทยบ่อยๆนะคะ ก็คือ มีคนทำอาชีพประเภทนี้ด้วยนะคะนะ โอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดิฉันเคยได้ยินมานะคะแต่ก็คือมันก็คือนานแล้วล่ะไม่รู้ว่าสมัยนี้เนี่ย ยังมีคนทำแบบนี้อีกหรือเปล่านะพอดีไปเห็นข่าวนะดิฉันก็คิดว่าก็มันก็คงจะน่าจะมีมีนะคะใกล้เคียงนะส่วนวิธีการอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย